ทุกคนดูไฟสีเขียวตรงนี้นะถ้าเกิดตัวหน้าสัมผัสมันแตกกันนะครับหลอดไฟมันจะติดแบบนี้นะแล้วลองดูนะถ้าผมเสียบปลั๊กลงไปสุดนะหน้าสัมผัสตัวเต้าเสียบกับตัวเต้ารับดันไม่ตรงกันครับหลอดไฟก็ไม่ติดคือตอนใช้งานจริงเนี่ยผมต้องขยับแบบนี้ใช่ไหมมันถึงจะใช้งานได้ถามจริงนี่ตัวเต้ารับมีมก.ด้วยนะสวัสดีครับผมต้นตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง Keybaht นะครับและคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทดลองหาคำตอบกันอย่างจริงๆจังๆนะครับว่าตัวปัญหาปลั๊กหลวมนะครับมันเกิดจากตัวเต้ารับหรือตัวเต้าเสียบกันแน่นะครับก็คลิปนี้มีคำตอบนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องคลิปสั้นของผมนะครับมีเพื่อนๆสนใจแล้วก็คอมเมนต์กันมาหลากหลายเลยเกี่ยวกับว่าตัวขาแบนนะครับกับตัวขากลมเนี่ยผมทำเทียบกันอยู่ขาแบนไม่มีมก.นะตัวขากลมมีมก.จริงๆผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวขาแบนนะครับแต่กฎหมายบ้านเรานะครับห้ามผลิตตัวเต้าเสียบที่เป็นขาแบนนะครับและก็ตัวเต้ารับที่เป็น2รูแบบนี้จำหน่ายในประเทศนะครับไม่ว่าแบรนด์ไหนไม่ว่าใครห้ามผลิตและจำหน่ายในประเทศนะครับและมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเฉพาะเต้าเสียบนะตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับที่มันมีปลั๊กเสียบที่มันมีเต้าเสียบอ่ะ มันรวมถึงพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวขาแบนนะครับมันจะไม่มีอีกต่อไปนะครับมันจะหายสาบสูญไปในอนาคตนะครับ จริงๆมันน่าจะหายไปหมดแล้วนะเพราะว่านี่ก็ออกมาตรฐานมาตั้ง3ปีแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ปี63นะครับเขาได้บังคับใช้มาตรฐานมก. 166-2549 แต่ ผมก็ยังเห็นบางคอมเมนต์นะครับบอกผมมาว่าเอ้ยแถวบ้านยังมีขาแบนขายกันเต็มเลยก็อยากจะบอกจากใจคนขายอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยกันนะครับว่าเดือนกุมภาถึงเดือนพฤษภาครับเรามักจะเห็นข่าวสมอ.ลงพื้นที่ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายว่าได้มาตรฐานมก.หรือเปล่านะครับอันเนี้ยผมคิดว่าไม่แน่นะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้กวาดล้างเจ้าตัวขาแบน คนที่ขายอยู่ก็ ทางที่ดีหาตัวที่มันได้มาตรฐานมก.มาขายน่าจะดีกว่านะครับก็สบายใจกว่าก็ประมาณนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวไปทดลองกันดีกว่าว่าปลั๊กหลวมมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันดีกว่าครับไปดูกันครับและนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองของเราในคลิปนี้นะครับตัวนี้เป็นแค่ตัวแปลงไฟนะครับทุกคนผมแปลงมาจากไฟบ้านกระแสสลับ220มาเป็นไฟกระแสตรง24โวลต์นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการจับแล้วก็ชี้ตำแหน่งต่างๆผมจะได้ไม่ต้องกลัวไฟดูดนะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ย ผมต่อหลอดไฟให้ทุกคนเห็นว่า สถานะนะครับของตัวเต้าเสียบตัวนำของตัวเต้าเสียบกับตัวนำของตัวเต้ารับเนี่ยสัมผัสกันหลอดไฟมันจะติดนะครับนี่ครับประมาณนี้นะทั้ง2อัน นะครับ โอเคประมาณนี้การทดลองของเราเนี่ยเกิดจากคำถามที่ว่า ทำไมเสียบปลั๊กแล้วมันหลวมมันเป็นที่เต้าเสียบหรือมันเป็นที่เต้ารับกันแน่นะครับเราก็จะมาดูกันทีละเต้าเสียบและทีละเต้ารับไปแบบชัดๆซึ่งการทดลองของเราต้องตอบคำถาม2ข้อด้วยกันนะครับข้อแรก ก็คือแน่นไหมข้อที่ 2 ก็คือหน้าสัมผัสระหว่างตัวเต้าเสียบและตัวเต้ารับ มันสัมผัสกันเต็มไหมหรือว่าแค่เฉียดเฉียดหรือว่าไม่โดนเลยนะครับมาดูกันทีละตัวเริ่มกันที่เต้าเสียบขาแบนเหตุผลที่เริ่มตัวนี้เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เพื่อนๆซื้อมาก่อนจะมีมาตรฐานบังคับใช้ให้เป็นขากลมเนี่ยก็จะมีขาแบนใช้กันเยอะ และตัวเต้ารับก็ยังใช้งานกันอยู่นะครับมันยังมีใช้คู่กันอยู่นั่นแหละในบ้านของเราผมก็เลยเอามาทดลองให้ทุกคนดูด้วย เริ่มกันที่ ตัวนี้ก่อนเลยครับเต้าเสียบขาแบนกับตัวเต้ารับตัวนี้นะ ไฟติดแสดงว่าหน้าสัมผัสมันโดนกันนะครับ แล้วคำถามที่ 1 แน่นไหมครับ ก็ แน่นนะครับก็ถือว่าแน่นนะ มาดูหน้าสัมผัสกันว่าโดนเต็มไหมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูใกล้ๆด้วยนะครับอันนี้ดูไกลไปนิดนึงก่อนไม่แน่ใจเห็นไหม สังเกตว่ามันไม่ตรง 100% นะมันจะเยื้องๆอยู่นิดนึง นะครับมันเยื้องๆอยู่นิดนึงตอบคำถามข้อที่ 2 ก็คือตัวนำของตัวเต้าเสียบกับตัวเต้ารับเนี่ยสัมผัสกันได้ไม่ 100% นะครับไม่เต็มนั่นเองได้ไม่เต็มแล้วกันผมไม่บอกขอไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะได้เต็มหรือไม่เต็มแล้วกันนะครับต่อไปมาดูที่เต้ารับอีกตัวหนึ่ง กับเต้าเสียบขาแบนเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปนะสัมผัสโดนกันไฟติดเรียบร้อย นะครับคำถามที่ 1 แน่นไหม แน่นครับ โอเค คำถามที่ 2 หน้าสัมผัสเป็นยังไงแนบสนิทไหมนะครับเต็มไหม ก็ถือว่าเต็มเลยครับเพราะว่าอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆด้วยนี่เพื่อนๆลองดูไกลๆแบบนี้นะครับ นี่นะ และข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเต้าเสียบขาแบนเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เห็นว่ามันมีรูอยู่แบบนี้รูตัวนี้นะครับมันจะตรงกับเจ้าตัวปุ่มเล็กๆของตัวนำของตัวเต้ารับครับแล้วมันก็จะล็อกแน่นพอดีนะครับทำให้รู้สึกว่าแน่น แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้นะครับเท่าที่ผมดูนะ มันไม่มีปุ่มนะทุกคนมันไม่มีปุ่มสำหรับรูของตัวเต้าเสียบตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่าเสียบนานๆไปผมไม่รู้ว่ามันแน่นเหมือนเดิมไหมแต่ตอนนี้มันแน่นนะมันแน่นอยู่นะครับ ก็ จบไปสำหรับตัวเต้าเสียบขาแบน ก็หน้าก็แน่นทั้งตัวเต้ารับทั้ง2ตัว แต่ว่าตัวหน้าสัมผัสของตัวนำกับเต้ารับตัวนี้ค่อนข้างเยื้องกันอยู่นิดนึงครับและขอย้ำอีกทีสำหรับตัวเต้าเสียบขาแบนตอนนี้ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับจะไม่มีเต้าเสียบขาแบนอีกต่อไปแล้วนะครับต่อไปมาดูขากลมของเราครับ ขากลมตัวนี้ไม่ใช่ขากลมมก.เมืองไทยนะครับตัวนี้เป็น Type C นะครับผมมีอธิบายเรื่อง Type ในคลิปก่อนหน้าไว้ด้วยนะครับตัวนี้ Type C ขนาดมันจะต่างกันกับตัว Type O บ้านเรา Type O บ้านเราขนาดจะโตกว่าก็คือขนาด 4.8 มิลนะครับความโตของตัวนำตัวนี้แต่ตัวนี้แค่ 4 มิลนะครับต้องตอบคำถามเหมือนเดิมครับว่าแน่นไหมและหน้าสัมผัสเป็นไงนะครับเริ่มกันที่ตัวเต้ารับตัวนี้ เสียบลงไปครับ ไฟไม่ติดนะครับทุกคนแสดงว่าหน้าสัมผัสระหว่างเต้าเสียบกับเต้ารับเนี่ยมันไม่โดนกัน นะครับ ถ้าผมดึงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะสังเกตว่าตัวไฟมันจะติด แสดงว่าหน้าสัมผัสมันโดนกันแต่ถ้าเสียบสุดแบบนี้ ไฟมันดับ หน้าสัมผัสก็ไม่โดนกัน เพราะฉะนั้นแล้วตอบคำถามแรกแน่นไหม ถือว่าหลวมเลยครับ นะถือว่าหลวม คำถามที่2หน้าสัมผัสเป็นยังไงไม่โดนเลยครับเพราะไฟไม่ติดหน้าสัมผัสตัวนำเต้าเสียบกับตัวเต้ารับ ไม่โดนเลยครับ ต่อไปมาดูเต้ารับอีกตัวหนึ่งครับ เต้ารับตัวนี้ เสียบลงไป คำถามแรกก่อนครับแน่นไหม แน่นครับก็ถือว่าแน่นนะพอๆกันกับตัวขาแบนตะกี้เลยนะครับ คำถามที่2หน้าสัมผัสเป็นยังไง หน้าสัมผัสของตัวนำตัวเต้าเสียบและตัวเต้ารับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันก็แนบสนิทเต็มดีนะครับก็ถือว่าเต็ม เมื่อมาสรุปประเด็นของตัวเต้าเสียบขากลมเล็กแล้วกันนะครับผมขอเรียกมันว่าขากลมเล็กนะทุกคนคิดว่ามันมีปัญหาเพราะอะไร ในเมื่อตัวเต้าเสียบตัวเดียวกันแต่เสียบเต้ารับ1อันอันนี้มีปัญหา อันนี้ไม่มีปัญหา ทุกคนก็ลองพิจารณาดูซึ่งคำตอบที่ได้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นที่เต้ารับนะถ้าในเคสนี้ แล้วเคสนี้ เพิ่มเติมคือมันมีปัญหาอะไรบ้างทุกคนผมเชื่อว่าเคยเจอปัญหาเสียบสุดแล้วไม่ติด ก็ต้องมานั่งดึงแบบนี้ใช้งานแล้วหน้าสัมผัสมันก็หลวมก็อันตรายไหม้ต่างๆปัญหาก็ตามมาเหมือนในคอมเมนต์ที่ทุกคนเจอนั่นแหละนะครับตัวเต้าเสียบขากลมเล็กตัวนี้ก็เช่นกันครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วจะมี ก็แค่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราซื้อมาใช้ก่อนหน้าที่มีมาตรฐานมาบังคับนะครับผมต่อไปมาดูตัวขากลมมาตรฐานมก.บ้านเรากันครับความโตอยู่ที่ 4.8 เริ่มกันที่ตัวเต้ารับตัวนี้ครับลองเสียบครับ คำถามแรกก่อนครับแน่นไหม แน่นครับทุกคนถือว่าแน่นนี่นะครับ ถือว่าแน่นเลย คำถามที่2คือหน้าสัมผัสเป็นยังไง หน้าสัมผัสเหมือนกันครับไม่โดน ตัวนำของตัวเต้าเสียบกับตัวนำของตัว เต้ารับไม่โดนหน้าสัมผัสกันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆเช่นเคยนะครับไม่โดนเลยนะครับเป็นศูนย์เลยนะครับก็ มาดูตัวเต้ารับตัวที่2กันครับ เสียบลงไปครับ คำถามแรกครับแน่นไหม แน่นครับทุกคน คำถามที่2ก็คือหน้าสัมผัสเป็นยังไงผมก็อยากให้ทุกคนดูครับ ก็คล้ายๆกับเจ้าตัวขากลมเล็กเลยนะก็คือแนบสนิทพอดีไม่มีปัญหาอะไร สำหรับตัวขาเสียบแบบขากลมใหญ่ก็คือขากลมมก.บ้านเราเนี่ยนะครับผมก็ขอสรุปว่า ปัญหาที่เกิดก็คือเป็นปัญหาที่ตัวเต้ารับเช่นกันครับ เพราะว่า ตัวเต้าเสียบเป็นตัวเดียวกันแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวเต้ารับมันคนละตัวตัวนี้โอเคตัวนี้ไม่โอเคนะครับก็ทำให้การใช้งานของเรามีปัญหาสรุปสำหรับเต้าเสียบ3แบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าขาแบน ไม่มีปัญหากับตัวเต้ารับที่ไม่โอเค หรือแม้กระทั่งตัวเต้ารับที่มันโอเคมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ตัวเต้ารับตัวเนี้ยที่เราไม่โอเคกับมันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหน้าสัมผัสค่อนข้างจะเยื้องศูนย์หน่อยนึงนะครับอาจจะไม่เต็มแต่ก็นั่นแหละครับเจ้าตัวขาแบนตัวนี้ด้วยความห่วงใยของทางสม.เองนะครับว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราอาจจะเผลอไปจับตัวตำแหน่งของตัว นำของขาแบนแบบนี้ครับแบบนี้ แล้วไปเสียบปลั๊กมันอาจจะช็อตโดนไฟดูดได้นะครับเขาก็เลย ทำแบบมาตรฐานที่มีฉนวนแบบนี้นะครับมาให้ซึ่งฉนวนและตัวนำตรงนี้มาตรฐานเขากำหนดไว้เลยนะครับว่าต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่บวกลบไม่เกินเท่าไหร่นะครับต่อมาตัวเต้าเสียบขากลมเล็กแบบนี้ใช้ได้กับตัวเต้ารับที่มันโอเคหน่อยนะครับที่ผมเรียกว่ามันโอเคเพราะว่าทั้งคู่มันได้มาตรฐานมก.เหมือนกันผมก็เลยเรียกมันว่าตัวนี้เต้ารับที่มันโอเคตัวเต้าเนี้ยเต้ารับที่เราไม่โอเคนะครับ ก็ ถ้าเรามีเต้ารับที่มันโอเคเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ปกติ เช่นเดียวกันครับตัวขากลมมาตรฐานมก.บ้านเราถ้าเราเอามาใช้กับตัวเต้ารับที่มันโอเคนะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดมาใช้กับตัวเต้ารับที่มันไม่โอเคอ่ะมันก็มีปัญหาการใช้งานนะครับหลายคนอาจจะมีคำถามในใจนะครับว่าผมทดลองกี่ตัวนะครับคือตัวนี้เป็นเคสหนักสุดคือหน้าสัมผัสมันไม่โดนเลยแต่ว่ามันจะมีพวกนี้ที่ผมซื้อมาหลายอันมาก หน้าสัมผัสมันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ บางอัน นะครับมันก็ หายไปแบบนี้เลยเหมือนกันก็คือไม่โดนอันเหมือนอันที่ไม่โอเคแบบนี้ส่วนบางอันมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะ ตอบคำถามเหมือนเดิมนะแน่นไหมก็ถือว่าหลวมนะ แต่ว่าเนี่ยนะก็ถือว่าหลวมนะแล้วหน้าสัมผัสเป็นยังไงโดนครับ แต่ว่าโดนไม่เต็มนะครับไม่เหมือนอันนี้อันนี้มันไม่โดนเลยนะอันที่เราไม่โอเคตะเกีย แล้วก็หลวมด้วยนะครับ ทั้งไม่โดนแล้วก็ค่อนข้างหลวมด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ซื้อมา2อันนะอันนี้ก็ลองเสียบดูนี่อันนี้ก็คือโดนไม่เต็มแล้วไอ้หน้าสัมผัสที่มันไม่เต็มแบบนี้แหละครับทุกคนก็ทำให้เกิดตัวเต้าเสียบไหม้บ้างตัวเต้ารับไหม้บ้างนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นเพราะว่าถ้าเราใช้โหลดหนักๆเนี่ยหน้าสัมผัสโดนไม่เต็มเนี่ยการนำกระแสไฟฟ้ามันก็จะไม่ดีมันก็จะเกิดความร้อนสูงนะครับ ทุกตัวที่ผมเอามาเนี่ยมีมอกหมดทุกตัวนะครับนี่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยอุปกรณ์ปลั๊กพวกเนี้ยถ้าไม่มีมอกมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมลบสกรีนออกไปแล้วแล้วก็มีมอกด้วยนะนี่นะครับตรงนี้ มองเห็นไหมน่าจะเห็นก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเสียบให้ดูทุกตัวนะ นี่ก็ด้วย นี่ อันนี้ก็ลงลึกไปหน่อยนะครับติดอยู่ด้านบน ไม่เต็มเหมือนกัน อันนี้ไม่โดนเลยอันนี้ไม่น่าจะโดนนะ นี่นะครับถือว่าไม่โดนแล้วกัน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็คงทดลองแล้วให้ข้อมูลกับทุกคนได้ประมาณนี้ถ้าใครต้องการเสริมตรงไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้อย่างเต็มที่แต่ขอแบบสุภาพสุภาพหน่อยนะครับ แล้วก็ผมขอบอกแบรนด์ตัวนี้หน่อยแล้วกันเพราะผมว่ามันโอเคตัวเต้ารับที่ผมโอเคนี่คือของแบรนด์วีน่านะครับตัวนี้ผมว่าทำได้ดี ส่วน ปัญหาที่เจอผมก็คิดว่าการทดลองนี้น่าจะให้คำตอบบ้างครับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคำถามที่ว่าทำไมเสียบแล้วหลวมอ่ะ ก็ สรุปส่วนตัวผมคิดว่าเป็นที่เต้ารับนะถึงแม้ว่าตัวเต้าเสียบขาแบนเองนะครับมันจะเสียบได้กับตัวเต้ารับที่ไม่โอเคนะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะผมก็คิดว่าสมอเขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเขาก็เลย มีฉนวนตรงขาเสียบมาให้เราตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนคิดเห็นตรงกันหรือแตกต่างกันได้นะครับไม่เป็นไรแต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลจากคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้งานมันจริงๆนะครับผมว่าอาการเดียวกับผมแน่ก็คือต้องดึงออกมันมาหน่อยนี่ <laughs> ซึ่งตัวนี้มันได้มอกถูกไหมถามจริงเถอะนะ ย้ำอีกทีนะทุกคน ไอ้เต้ารับที่ผมซื้อมาเขามีมอกนะ แต่อันเนี้ยดูอาการดิ ต้องเสียบแบบนี้ใช่ไหมถึงจะใช้งานได้นี่แหละ มันก็เป็นประเด็นให้ทุกคนบอกว่าขาแบนไม่เห็นมีปัญหาเลยแต่ผมว่าจริงๆมันเป็นที่เต้ารับนะมันไม่ได้เป็นที่ ตัวขาเสียบสักเท่าไหร่ แต่เผอิญว่าไอ้ขาแบนมันเสียบไปแล้วมันไม่มีปัญหาไงมันปัญหาน้อยกว่า โอเค